นี่ทุกคนเชื่อไหมว่า ฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยเชื่อในความรัก เชื่อในคำว่าตลอดไป แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้วว่ามันมีอยู่จริงไหม เพราะทุกครั้งที่ฉันเชื่อใจ มันกลับจบลงด้วยความเจ็บปวด ฉันไม่ได้เกลียดความรัก ฉันแค่ไม่อยากจะเชื่อมันแล้วเท่านั้นเอง เฮ้ยวันนี้อากาศแจ่มใสดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอเวรตาไรไส้ วันนี้อุตส่าห์อากาศแจ่มใสทั้งทีมันมีลมพัดอะไรมาวะเนี่ย เอ๊ะ ใบปลิวอย่างนั้นเหรอ รับสมัครพนักงานดูแลสัตว์สินะ น่าสนใจเหมือนกันฮะ งั้นฉันว่าฉันลองไปทำงานดูหน่อยดีกว่า ช่วงนี้หางานทำอยู่ด้วย แถมเงินเดือนก็ค่อนข้างสูงอีก เฮ้ จะว่าไปฉันมาถึงที่นี่แล้ว ฉันผ่านงานมาแล้ว แต่ฉันต้องมาดูแลสัตว์อะไรกันนะ อย่าบอกนะว่า เป็นสิ่งที่ฉันกำลัง ดูอยู่ตรงนี้เนี่ย เอ๊ะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ยุคนี้มันมีไดโนเสาร์แล้วงั้นเหรอ ไม่จริงนะไม่จริงนะไม่จริงนะอย่าบอกแต่ว่าสิ่งที่ฉันต้องมาดูแลจริงๆน่ะมันคือไอ้นี่อย่างนั้นเหรอ?